คลิปนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินรอบป่าเนาะ คลิปก่อนเราพาเพื่อนๆเข้าป่าแล้ว มาชมภาพในบรรยากาศในป่าแล้วตอนนี้เราก็ มา เดินรอบป่าบ้างเนาะคลิปนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศรอบๆนะทางทางรอบป่านะเพื่อน เป็นทางที่ชาวบ้านใช้ มานามา ทำนาเนาะ หาเลี้ยงควายเนาะ มาไล่วัวไล่ควายแล้วก็ขับรถไถรถอะไรมานาได้นะเพื่อนตรงนี้ เป็นทางรอบป่าเนาะเพื่อน เป็นรอยรถรอยควายเดินเนาะเพื่อนตรงนี้ รอบๆก็จะขุดเป็นคลองจริงๆเพื่อนๆตรงนี้ ขุดคลองรอบเลยเพื่อนเพราะว่า ขุดร่องน้ำรอบเลยว่าเพราะว่าเป็นแนวกันไฟเนาะเพื่อนจริงๆเลย เป็นร่องน้ำรอบเลย ตรงนี้ก็เป็นทางเนาะทางเดินรอบป่า วางแผนไว้อย่างดีเนาะเพื่อนขุดรอบเลยขุดคลอง ร่องน้ำไว้รอบป่าเพื่อป้องกัน ไฟ จะลุกลามมาจากทุ่งนาเผื่อชาวบ้านจะจุดไฟ เผาตอซังข้าวอะไรงี้ จะลุกลามมาได้ก็เลยต้อง วางแผนเตรียมไว้เผื่อ ไฟลุกลามมาเนาะเพื่อนเข้าไปในป่า ก็ต้องขุดร่องน้ำไว้แบบนี้เนาะ นี่เราคิดเอาเองเนาะเพื่อน อาจจะเป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินรอบๆเนาะเราเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะเพื่อน เราจะไปเก็บลูกตาลเนาะเพื่อน เก็บลูกตาลไปทำขนมเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นสระบัวเนาะเพื่อนเป็นบึงบัวเนาะ รอบๆสระบัวก็จะมีรอบเลยเพื่อนรอบป่าเลย จะขุด ร่องน้ำไว้รอบๆเลยเพื่อน เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยเพื่อน ชมวิวสวยๆนั่นเพื่อนตอนเย็น บรรยากาศดีมากเลยเพื่อน เป็นบรรยากาศธรรมชาติเนาะ เราพยายามถ่ายมุมสวยๆให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรอบป่าทำเลนั่นเพื่อน เดี๋ยวเราจะเดิน ดูบรรยากาศเดินชมวิวรอบๆนี้ เก็บภาพบรรยากาศ รอบๆป่าแล้วก็ข้างในป่านั่นเพื่อน เราพยายามเก็บบรรยากาศธรรมชาติมาให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆทุกวันนั่นเพื่อน เป็นบรรยากาศธรรมชาติเป็นบรรยากาศบริสุทธิ์นั่นเพื่อน ตรงนี้ ทางเดินอาจจะแฉะบ้างนิดหนึ่งนะเพื่อน เพราะว่าเป็นทางรอบป่าเนาะ ธรรมดาเนาะเพื่อน วิวดีมากเลยเพื่อนวิวสวยๆบรรยากาศดีมาก ตอนเย็นเนาะเพื่อนอากาศดีจริงๆ ตรงนี้จะมีต้นไม้ขึ้นมารอบๆทางทาง จะไม่ร้อนเนาะเพื่อน สามารถเดินเล่นได้ เรามาเดินเล่นตอนเย็นๆเนาะเพื่อน ป่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยเพื่อน เพื่อนๆ จะมีสระบัวรอบเลยเพื่อน รอบป่าเลย เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ตรงนี้ สระบัวจะอยู่รอบป่าเลยเพื่อน อาจจะเป็นแนวกันไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพื่อน จะเป็นสระรอบเลยรอบป่าเลย จะมีดอกบัวขึ้นเต็มไปหมดเลยนะในน้ำนี่เพื่อน ไม่แน่ใจว่าเขาขุดไปเพื่ออะไรเนาะน่าจะเป็น แนวกันไฟหรือเปล่าป้องกันไฟเข้ามาจากข้างนอกเนาะเพื่อน เวลาไฟชาวบ้านจุดตามทุ่งนาอาจจะ ลามเข้ามาได้เขาเลยก็อาจจะขุดร่องน้ำป้องกันไว้ข้างๆเนาะเพื่อน แล้วก็จะมีดอกบัวขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเพื่อน ตามนี้ นี่ บัวกำลังออกดอกเยอะมากเลยเพื่อน เป็นบัวสีขาวนั่นเพื่อนดอกบัวสีขาว ตอนนี้ยังไม่บานนั่นเพื่อนกำลังดอกกำลังตูมอยู่นั่นเพื่อนสวยๆเยอะมากเลย รอบป่าเลยเพื่อนเยอะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนั่นเพื่อน ตรงนี้จะเป็นป่าโปร่งนิดหนึ่งนะเพื่อนจะมีทั้งป่าโปร่งป่า ทึบสลับกันไปนะเพื่อน ส่วนมากก็จะเป็นป่าโปร่งนะเพื่อน แต่จะส่องเข้าไปได้ ชาวบ้านจะมาเก็บเห็ดหาหน่อไม้ ตามป่าแถวนี้นะเพื่อน ข้างๆก็จะเลี้ยงควายนะเพื่อนตรงที่ไม่ค่อยมีต้นไม้เนาะชาวบ้านจะ เอาควายเอาวัวมาเลี้ยงข้างๆนั่นเพื่อน เป็นบรรยากาศธรรมชาติจริงๆของบ้านนอกเรานั่นเพื่อน ข้างป่าก็จะเป็นทุ่งนานั่นเพื่อน ทุ่งนาหมดเลยเพื่อนข้างๆ ข้างรอบๆป่าก็จะเป็นทุ่งนาเนาะเป็นวิวทุ่งนาเดินมาตั้งไกลเนาะเพื่อนเราเจอแล้วต้นตาลนี่เพิ่งมาถึงเนาะเพื่อนเดินไกลมากเลย ไกลมาก กว่าจะถึงต้นตาลนี้ เราจะมาเก็บลูกตาลรอบป่าเพื่อนตรงนี้ ไหนมีลูกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ มีลูกที่หล่นลงมาหรือเปล่า นี่ไงหนึ่งลูกนานแล้วยังใช้ได้หรือเปล่า ลูกตาลเอาไปทำขนมขนมตาลเนาะเพื่อน อืม ใช่แมงเจาะแล้วบน ไม่นอนไหม หอมหอม
เจอแล้วใช่ไหมเอาไปเถอะ
ใช้ได้เหรอ
มันไม่ถอดรูป
ไหน
นั่น
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เก่าแล้วนานแล้ว นานแล้วแห้งแล้ว
อืมเอาพี่เจก็บอย
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ข้างนอกข้างล่างมีไหม เดี๋ยวดูก่อนดูข้างล่างก่อน เผื่อเจอ ทำไมมีลูกเดียวล่ะ จะหล่นลงไปใส่ทุ่งนาไว้ดีไหม เดี๋ยวหาดูแป๊บหนึ่งเพื่อน เรามาเก็บลูกตาลน้องเพื่อนไปทำขนม สมัยก่อนพ่อแม่เราเคยทำขนมตาลน้องเพื่อน มาเก็บลูกตาลที่ร่วงลงมาแล้วเพื่อนที่สุกแล้วเอาไป ทำขนมตาลน้องเพื่อน แบบนี้เนาะ จะเป็นลูกตาลแบบนี้ ลูกตาลจะเป็นตาลดำน้องเพื่อน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่แล้วเพื่อนชาวบ้านจะมาหาหน่อไม้แถวนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะวันตอนบ่ายเนาะเรามาถ่ายรอบๆตอนเช้าเราถ่ายข้างในป่าแล้ว เรามาอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนมาเก็บลูกตาลเลย เก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นวิวสวยๆนั่นเพื่อน
ต้นมะขาม
บรรยากาศตามป่า แถวบ้านนอกของเราเด้อเพื่อนๆวิวสวยมากเลย บรรยากาศดีมากอากาศบริสุทธิ์นั่นเพื่อน
ต้นมะขามเยอะมากเลย
เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ได้อยู่ตามชนบทเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ เราพยายามนำภาพบรรยากาศธรรมชาติมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน อยู่เรื่อยๆเนาะเพื่อน บรรยากาศดีมากเลยเพื่อน วิวสวยมากเลย เราเดินมาข้างในป่าแล้วเพื่อนตอนนี้ ไปหารถเราคืน ถ้าจะเดินอ้อมตามถนนตามทางข้างๆก็ไกลนะเพื่อน เพราะเป็นป่ากว้างมาก เราต้องเดินลัดมาหารถเรานะเพื่อน นกร้องเต็มป่าเลยเพื่อนตรงนี้ เป็นบรรยากาศในป่าน้องเพื่อนตอนเย็น ตอนนี้เรากำลังหาทางออกอยู่น้องเพื่อน เราเดินไปเรื่อยๆก่อนน้องเพื่อนเพราะเป็นป่ากว้าง ยังหาทางออกไม่ได้ตอนนี้เพื่อน ยังไม่ถึงทางออกเนาะ ไม่ใช่หาไม่ได้ แต่ว่ายังไม่ถึงทางออกเนาะ เราต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน เดินไปทางตะวันตกนั่นเพื่อนตอนนี้ รถของเราจะอยู่ทางตะวันตกเนาะ เดินไปเรื่อยๆก่อนเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะเป็นรอยที่ชาวบ้านมาหาเห็ดเนาะเพื่อน เป็นทางเดินเต็มไปหมดเลยเห็นรอยรถจักรยาน ของชาวบ้าน น่าจะมาหาเห็ดแถวนี้เนาะชาวบ้าน ป่าตรงนี้กว้างจริงๆ หาทางออกยากมากเลยเพื่อน ตอนเดินมาก็ไกลแล้วตอนกลับมาคืนก็ไกลอีกเนาะ คลิปนี้ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศในป่าเนาะ ชมวิวในป่าเนาะเพื่อน ป่าล้วนๆเลยตรงนี้ เรามาเดินเล่นตอนเย็นๆนั่นเพื่อน ชมบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปถึงรถเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะ ให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งเนาะตอนถึงรถ ตอนนี้เราขอเดินไปก่อนนะเพื่อน กลับมาถึงทางแล้วเพื่อนๆเห็นทางออกแล้ว โอ้ยกว่าจะเจอทางออกนานมากเลยเพื่อนเป็นชั่วโมงเดินออกป่ากว้างมากเลยหาทางออกจากป่าเกือบไม่ได้ ว่าจะเดินลัดกลายเป็นนานป่าเดิมทีนี้ โอ้ย โดนกิ่งไม้เกาะขอบตานิดหนึ่งเลือดออก เราต้องกลับก่อนนะเพื่อนวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเราด้วยเพื่อน เราจะ ภาพบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาให้เพื่อนๆชมอีกเรื่อยๆครับ